I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เมสซี่ปฏิเสธออกรายการช่อง ซี บี เอส Sport เฉยเลยครับที่ไมอามี่เพราะมีเจมี่ กาเลเกอร์ผมไม่ชอบขี้หน้าเรียกว่าเป็นกระแสร้อนแรงกันอยู่ณตอนนี้นะครับลิโอเนลเมสซี่ปฏิเสธคำเชิญของจากทางช่อง ซี บี เอส Sport ให้ร่วมพูดคุยในฐานะแขกพิเศษในช่วงโรดโชว์แชมเปี้ยนลีกแต่ถ้าว่าลิโอเนลเมสซี่นะตอบปฏิเสธเป็นแขกรับเชิญในรายการนี้ในทันทีเมื่อได้รู้ว่าเจมี่ กาเลเกอร์เป็นหนึ่งในพิธีกรในรายการดังกล่าว โดยที่เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นั้นเจมี่ กาเลเกอร์เคยด่าลิโอเนลเมสซี่ว่าเป็นลาแก่ที่หมดสภาพหลังโชว์ฟอร์มแย่กับเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงจนทำให้เมสซี่โกรธจัดและแค้นมาจนถึงทุกวันนี้นะครับปัจจุบันเจมี่ กาเลเกอร์อดีตปราการหลังของลิเวอร์พูลก็ได้ประกอบอาชีพผู้บรรยายนักวิจารณ์รวมถึงปรากฏตัวเป็นแขกรับเชิญตามรายการฟุตบอลต่างๆซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเขาดันไปพูดถึงสิ่งที่ไม่ดีกับการย้ายทีมของลิโอเนลเมสซี่มาอย่างเปแอสเชก่อนที่จะโดนสตาร์ชาวอาร์เจนตินาส่งข้อความตอบกลับด่าเจมี่ กาเลเกอร์ว่าเป็นลาแม้ว่าจะผ่านมานานหลายเดือนแล้วหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นแต่ดูว่าลิโอเนลเมสซี่ก็ยังไม่ชอบหน้าเจมี่ กาเลเกอร์ไม่เปลี่ยนแปลงหลังจากล่าสุดเคสอับโดพิธีกรสาวของจากทางช่อง ซี บี เอส Sport ได้เปิดเผยว่าลิโอเนลเมสซี่ปฏิเสธการเข้าร่วมรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของสถานีณไมอามี่โดยให้เหตุผลว่าเพราะเจมี่ กาเลเกอร์ร่วมรายการด้วยกาเลเกอร์คุณทราบไหมว่าทางช่องเราได้ส่งคำเชิญอย่างเป็นทางการไปหาอินเตอร์ไมอามี่เพื่อให้ลิโอเนลเมสซี่มาออกรายการแต่คุณรู้ไหมว่าเราได้รับคำตอบอย่างไรกันมาเป็นที่ชัดเจนว่าลิโอเนลเมสซี่จะไม่ออกรายการโทรทัศน์ใดๆเลยที่เจมี่ กาเลเกอร์มีส่วนร่วมอย่างไรก็ตามในช่วงดีเบตนะครับว่าใครยิ่งใหญ่กว่ากันในระหว่างลิโอเนลเมสซี่หรือคริสเตียโนโรนัลโดโดยเจมี่ กาเลเกอร์นั้นก็บอกว่าคริสเตียโนโรนัลโดเป็นดาวซัลโวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลขณะที่ลิโอเนลเมสซี่เป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลนะครับโอ้ มั่นใจขึ้น เบนโดตลั่นนะครับตอนนี้เหมือนกับฟอร์มอย่างกับคนละคนในปีที่แล้ว เบนโดตนะครับปีกลิเวอร์พูลออกมาสร้างความมั่นใจให้กับทีมโดยเชื่อว่าตนเองมีฟอร์มที่ดี อย่างกับคนละคนในปีก่อน เบนโดตนะครับปีกดาวรุ่งของลิเวอร์พูลทีมชั้นนำในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษบอกว่าตอนนี้ตนเองพัฒนาขึ้นเยอะเหมือนกับเป็นคนละคนกับเมื่อปีก่อนเลยหลังได้โอกาสลงเล่นมากขึ้นณเวลานี้หลังจากที่เบนโดตนั้นได้รับความไว้วางใจและได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงมากขึ้นก็ทำให้เขากล่าวว่ามันเหมือนกับกลางวันกับกลางคืนเลยแหละเมื่อคุณต้องปรับตัวจากนั้นคุณก็เริ่มทำได้ดีความมั่นใจของคุณก็จะเพิ่มมากขึ้นในทั้งฐานะนักเตะและคนคนหนึ่งผมเคยพูดแบบนี้มาแล้วตอนปรีซีซั่นผมรู้สึกแตกต่างกันแบบสุดขั้วเลย นักเตะผมเป็นเมื่อปีก่อนนั้นไม่ได้ใกล้เคียงกับผมที่เป็นณตอนนี้เลยแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าตอนนี้ผมจะหยุดผมจะจำเป็นจะต้องเดินหน้าต่อไปหวังว่าผมจะพูดในแบบเดียวกันนี้ได้ในปีหน้าเอาจริงๆผมเองก็ enjoy กับการมาอยู่ตรงนี้ผมคิดว่าไม่ว่าใครก็ตามที่อายุขนาดผมแล้วโชคดีได้มาอยู่ตรงนี้ก็เป็นกันทั้งนั้นแค่ผมพยายามมองหาโอกาสลงสนามตอนที่ได้รับมันเมื่อ สามสี่ ปีก่อนผมไม่นึกถึงเลยว่ามันจะมาอยู่ตรงนี้ได้เมื่อคุณมาอยู่ตรงนี้แล้วนะนั่นก็ดีคุณแค่พยายามเล่นฟุตบอลสนุกกับตัวเองหลังจากนี้เมื่อคุณถอยออกมาคุณจะตระหนักได้ว่าผมกำลังเล่นอยู่กับหนึ่งในระดับที่สูงที่สุดเท่าที่มีโอกาสมันคือความฝันที่เป็นจริงของเด็กคนหนึ่ง แฟนหงส์สนไหมเผยหนึ่งข้อที่ลิเวอร์พูลต้องทำหากอยากได้ตัวคิลิยันเอ็มบัปเป้มาร่วมทีม เปิดเผยหนึ่งสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องทำนะครับหากพวกเขาอยากได้ตัวคิลิยันเอ็มบัปเป้เข้ามาร่วมทีมวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับอดัมเชอร์โกนักข่าวของเดลิเมลสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษรายงานมาว่าลิเวอร์พูลเริ่มพิจารณาที่จะคว้าตัวคิลิยันเอ็มบัปเป้ตัวรุกดีกรีกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสเข้ามาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวหลังตัวนักเตะเตรียมที่จะหมดสัญญากับต้นสังกัดปัจจุบันอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงหลังจบฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตามนะครับการที่จะคว้าแข้งระดับนี้เข้ามาร่วมทีมในนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินเอ็มบัปเป้รับค่าเหนื่อยกับเปแอสเชอยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม ล้านปอนด์ต่อปีหรือราว สองพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อปีหรือประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์หรือ ห้าสิบสาม ล้านบาทต่อสัปดาห์คิดเป็นเงินไทยนะครับ ด้วยตัวเลขดังกล่าวนี้ทัพหงส์แดงจำเป็นจะต้องปล่อยโมฮาเหม็ดซาลาห์ออกจากทีมไปก่อน โดยปัจจุบันแข้งทีมชาติอียิปต์รายนี้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดภายในทีมอยู่ที่ สิบแปดจุดสอง ล้านปอนด์ต่อปีหรือคิดเป็นเงินไทย แปดร้อยสิบ ล้านบาทต่อปี หรือ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือคิดเป็นเงินไทย สิบห้าจุดห้า ล้านบาทต่อสัปดาห์นอกเหนือจากเรื่องของค่าเหนื่อยแล้วทีมต้องระดมเงินจากค่าตัวที่ขายของซาลาห์ออกไปอีกด้วยโดยในเวลานี้ขณะนี้เท่าที่มีรายงานออกมาว่าทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียพร้อมที่จะจ่ายเงินประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ล้านปอนด์ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย ถึง แปดพันเก้าร้อย ล้านบาทเพื่อกระชากตัวซาลาห์แข้งรายนี้ไปร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้สิ้นสุดลง มีเงินเขาก็เรียกว่าน้องมีทองเขาก็เรียกว่าพี่ถ้ามีเงินแน่นอนใครๆก็อยากมาร่วมทีมด้วย โคดี้กาโปมองบทบาทแข้งจับชายขัดเกลาตัวเองให้ดีกว่าเดิมโคดี้กาโปนะครับแข้งอเนกประสงค์ของลิเวอร์พูลพูดถึงรอบปีเมื่อย้ายมาจากพีวีไฮเว่นมาเล่นยังถิ่นแอนฟิลด์ ว่าเตะมันแล้วก็ไม่น้อยกว่าสามตำแหน่งนะตอนนี้นับเป็นการออกจาก comfort zone เดิมๆต้องขอขอบคุณผู้จัดการทีมเจอร์เกนคล็อป โคดี้กาโปนะครับกดไปแล้วถึงสิบสามประตูกับสี่แอสซิสต์ภายใต้เครื่องแบบหงแดงตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสาม จำเฉพาะแค่ฤดูกาลนี้ก็ยิงสี่ลูกกับหนึ่งแอสซิสต์ในลีกความแตกต่างเมื่อครั้งเป็นกัปตันทีมพีวีมักเล่นหน้าซ้าย ส่วนเจอร์เก้นคล็อปให้โอกาสเขาเล่นได้หลากหลายตำแหน่งทั้งหอกตัวเป้า false nine หรือกองกลางตัวซ้ายซึ่งแน่นอนว่าถอยล่นลงไปเล่นเป็นกองกลางอีกด้วย ซึ่งแน่นอนมันท้าทายและทำลายกรอบความคิดเดิมๆเกี่ยวกับศักยภาพของตัวเองเอาจริงๆผมมาอยู่ที่นี่เล่นไปแล้วหลายตำแหน่งหอกเป้ากองกลางปีกซ้าย กริกโปเปิดปากในงานแถลงข่าวก่อนเกมยูโรปาลีกพบกับลินแล้วเกมนี้เขาก็ยิงอีกสองลูก ก็เองคิดว่ายังทำได้ดีกว่านี้อีกแน่ๆเอาตรงๆใครมันก็อยากเก่งขึ้นในทุกๆวันนั่นแหละและตลอดเวลาแต่ผมก็มองว่าทุกอย่างกำลังดำเนินการไปได้ด้วยดีรวมทั้งการพัฒนาขึ้นได้อีก รวมทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็คือการฝึกซ้อมให้หนักเพื่อเป็นนักเตะที่เก่งขึ้น อย่างฤดูกาลก่อนก็เกือบทุกเกมแหละที่เล่นเป็นหอกเป้ามาฤดูกาลนี้ถูกส่งลงแข่งหลากหลายทั้งกองหน้าบ้างกองกลางบ้างก็พยายามเน้นทำการบ้านสองตำแหน่งนี้แสดงให้ว่าผมทำอะไรได้บ้างทุ่มเทสุดความสามารถเพื่อขัดเกลาตัวเองสู่แข้งที่ดีที่สุด นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลกับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ